ทางเพก่อน ลงมาเลย <laughs> ตามมา มาแล้วครับลงคนแรกแล้ว <laughs> มาเลยมาเลย ฮะ <laughs> โอเคครับ ลงทางเพ เมื่อกี้ผมลงทางเพมาแล้วครับ <laughs> ที่ผมลงทางเพมาแล้ว <laughs> โอเคครับ ครับ ไม่มีเรื่องหลายตังค์อยากลงไหนลงทางนี้ก็ได้ทางนี้ก็มัน <laughs> ลองดูครับลองดู เพผมลงเพ <laughs> ตรงนี้นะ ลงตรงนี้เลยก็ได้ครับตรงนี้ง่ายครับ ผมลงเพเลย ลงเพ เพนี่
ห่างไม้เหมือนตัว
นะครับเลยมาเลย
ลงตะเนี่ยง่ายห่างไม้มาใครสู้อ่ะ เพราะนั้นลงห่างไม้นะมันไหลมุดลุดแต่ก็หุ่นเฮ้ย แล้วพวกห่างไม้อ่ะ
ลองลงดูได้ครับ ลองลงดูก็ได้นะ
ไปเบรกเด้อเบรกปล่อยมันไหลมาเลย
แล้วปล่อยมันไหลมาเลย
ไหลตามธรรมชาติ
แตะเบรกเบาๆพอครับ เอาไปจะพูดนะ
ไหลตามธรรมชาติเลยนะไหลตามธรรมชาติไหล แตะเบรกไม่ได้เดี๋ยวนะ
มาเลย
หมดสิ้นเลยไหล
โอเค มาเลยมาเลย ครับ
ตามธรรมชาติน้องมันต้องไปเบรก
แตะเบรกน้อยเดียวกับครับปล่อยมันไหลมา
แตะเบรกเบาๆพอละ
เอาไปต่อ
อันนี้ก็ยก ยากอะ นี่อย่างอีกไหม นี่กำลังเกาะอยู่นะ
โยก ไอ้ยาโยก โอ้ ฮัลโหลเฉยหรอ
รักษาของดีมาก
ขี้เกียจล้างอ่ะของตรงอ่ะ
แล้วยังไงเนี่ยเราเนี่ย
อาจารย์
ไปลง
ที่เปิ้ล
แน่นอน เจ๊ะ
บอกให้แช่เสื้อ อย่าไปก่อน
ไปเลยไปเลย
ดาวลงอ่ะ ลงมาแล้วปิดแล้ว
เนี่ยจะลดหนักมันลำบากก่อนแบกนะ <laughs> จะลดเบาๆ <laughs> เวลามันข้ามน้ำมันได้แบกสบาย
ขนาดยังแบบตันอย่างเสื้อ
ไปเดินหน้า
ครับไปเลยครับ ให้ลองเขาก็แปลแล้วเป็นห้องไหนเนอะ แล้วเป็นห้องไหนเนอะ เดี๋ยวดูกันนะครับ ต้องเป็นห้องเป็นนี่
นะครับ
ได้แล้วครับมาแล้ว <laughs> อ่ะครับใครตามบ้าง ลงไปแล้วนะ <laughs> ลงเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้พอสักคำว่าโอ้ <laughs> ลงมาแล้วครับ <laughs> ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ ทำมาแล้วครับ ใครตามมาเลยตั้งหมวกก็ละ ตั้งหมวกก็ละ <laughs> ครับบีบเบรกสักประมาณสัก 40% อยู่แล้วก็ไหลลงมาครับคือ
อันใดอ่ะ
ครับ
เนี่ยครับ
ถ่วงหลังเยอะๆโน้มตัวไปหลังเยอะๆครับ
ลงเทพดีป่ะ
มีกับ
นี่แค่ให้ก่อน
อันนี้มันก็มีดัก
นี่ดักนี่ เนี่ยไม่ไกลแค่
โน้มตัวไปหลังเยอะๆมันหมดกดหรอก <laughs> เอ๊ะอันนี้ผมเป็นหนูทดลองเดียวเลยนะโอ้ <laughs> อ่ะใครลองเลยครับดูโน้มตัวหลังเยอะๆครับ บีบเบรกประมาณ 30% ถึง 40% ปล่อยมันไหลได้ห้องครับ
ลุงจะรู้ว่าลุงจะลงอะไร
จะลงเหรออัน
ลบลงนะ
อันอย่าแตะเบรกหน้านะ
บีบพร้อมกันยังได้นะหลังปล่อยมันไหลมันพืดได้นะโน้มหลังเยอะๆ
โอ้นิ่มมากเลย
แรมไปละหนึ่ง ไปละหนึ่ง <laughs> ใครลองคนต่อไป
ว่าอ๋อใจเย็นเนาะค่อยๆบีบ
ไปหน้าตึงหลังครับ
ค่อยๆบีบมันจะบีบแห้งนะ
ระวังตกลงมือ <laughs> เอาไหลมันบ่เบรกแล้ว
ไปแค่เสียงสูงลงมาเป็นยัง เพราะว่ากัน
ครับมีใครต่อไป <laughs> ได้หรอได้กันจะนั่งมาแล้วอีกหนึ่งคน
ไปแตะเด้อไปแตะ
โอ้ย ไปห้องไปห้อง ไปทั้งหนึ่งคน
เอาบักแตะเบรกแห้งเด้อ
แต่ไปปล่อยมอกไหลครับ
บักแตะเบรกแห้งนะ
ถ้าสะดุ้งแล้วบีบปุ๊บมันจะปิ้นนะต้องโน้มหลังเยอะๆหน่อยครับ
บักแตะเบรกแห้งเด็ดขาดครับห้ามแตะเบรกแห้ง
ไปห้อง เดี๋ยวปอดูให้ทันกัน ครับลองดูครับ เดี๋ยวมีไข่ว่างเข้ามาช่วยพยุงตอนนี้กันเผื่อว่ามีไข่ตกจะได้เปียได้ตัน ปอโอเคลองครับ จะมีคนช่วยพยุงถ้าเกิดมีคนก้น
ห้ามแตะเบรกแห้งเด็ดขาดไหลไปไม่ไหลไป
ครับ
ไหลปุ๊บผมพูดฮะแตะพูดกำ เดี๋ยวคุณเพื่อนเนอะ
แล้วไอ้พันเจ็บหนักเลยเนี่ย ย้ายรถกัน จ้าไปครับบีบหนักเกินไป <laughs> ต้องขึ้นไหลได้แหมน้อยอยู่
มันมั่นใจจุงเขาไม่มีแหมตังเขามีแหมนักอยู่
ครับ
เขาต้องมีตังแหมนักที่เขาจะต้อง ได้ขี่ลองเนาะ
เทคมาเลยตรง ฉันนี่หน่อย อยากกันเนี่ย
มันเสียรักนี่ป่ะ
ต่อไป <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ ยกมาอะไรก็ได้ขึ้นยากหน่อย มันล้วน
รอเทไปนะ
กดหน้านักเลยครับถ่วงน้ำหนักไปทางหน้าเยอะๆหน่อย ตอนนี้มันล้วนยาก
มันล้วน
มันล้วน
น่าจะได้เยอะ
ถ้ามันบ่ล้วนนี่ได้กะ แล้วมันขึ้นลงขึ้นวะ
ถ้าลงนี่หมด
ล้วน
น่าจะเป็นขึ้นผมดูไม่น่าจะเป็นทางขึ้นนะ
มาเลยมา มีคนเดียวได้
โอ้ระวังระวังระวังโอเคกลับไป
ผมเหรอตรงเหรอขายาวเลยนะขาสั้นหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวครับโยมมาก็ได้ครับมาขึ้นยากหน่อย เห็นน้อยเอาขึ้นสักเมื่อกี้ก่อนก็ได้สักนี้มันจะยากหน่อย
แล้วพี่รอดคนเดียวนี่
เปรี้ยวอิดเลย
อันนี้ปีหลังเนาะ นี่ปีหน้านี่ปีหลัง
ไอ้นี่ยังไงหลัง นี่ยังไงหลังลง โอ้
ต้องโน้มหนักๆไปก่อน
ครับ กดตัวกดหน้าเยอะๆหน่อยครับ แต่ว่าอย่ากดหน้าเกินนะกดหน้าเกินหลังจะฟรีวะ ครับ
ที่หลังปีอ่ะพัด
ครับ เกือบได้ปีนหลังละที่ปีนหน้าเกือบได้ปีนหลังรอบ
เฮ้ยลงไปแก้ตัวเดี๋ยวก่อน
ครับ
เพราะมันรุดจริง
สอง
นี่มันต้องโพสต์คลิปแบบ
มันต้องกดกันเลยครับผมกดใส่คลิปมาเลย
ตันนะ
อันแบบใส่ก็ได้ถ้ากลัวเสียรัก แต่เขาใส่คลิป <laughs> เนี่ยมาใส่คลิปให้มันพึดเดี๋ยวมันจะ
มาใส่คลิปอ่ะ
ใส่คลิปมันดึงได้
ดึงได้แต่ว่าถ้าเกิดก้นโฟร์ตันแล้วกัน <laughs> โฟร์ตันก่อนแล้วกันนะ
ลุงน้อยอย่ารอเป็นกำลังใจให้อาจารย์อยู่นี่ น้อยเดี๋ยว
ได้มันต้องมีให้ส่ง
ไม่ได้
พูดอ่ะพูดอ่ะพูดขึ้นอ่ะพูดมาเลย
พอจริงตัวนี้มันถ้ามันพอส่งมาได้เนาะสักหน่อยครับโอ้
สูงอะไรพี่
ถ้ามันส่งมาได้มันจะช่วยได้เห็นเยอะเลยครับ ที่ผมขึ้นมาเกือบสุดละเห็นน้อยเดียว
แม่เนาะ
ได้ถอดคลิปอยู่ดีเพราะมันล้วนนะ จะส่งขึ้นมาก็ได้ ผมได้ถ่ายสักกรรมอ่ะ ได้ถ่ายสักกรรมอ่ะ มาตันมึงกันมาเอ้าขึ้นมาแล้ว
มามา รอพี่เกมมาก่อน
โอเค
พี่เกมขึ้นพี่เกมขึ้นให้ดู
โอ้ทำไมครับ ทำไมครับลบ เดี๋ยวนะ พอดีโย บังกล้องบังกล้อง
ใส่คลิปรุดด้วยใส่คลิปรุดหมุนตู้เลย
นุ้ยถ้าจะฮื้อดีฮื้อถอดเกิบมาเลยว่ะ ตีนเป้าเกาะดีขนาดอ่ะ
ครับมาเลย
เดี๋ยวรอ
ครับ อ้าว
ดูพี่เกมดูพี่เกมดูพี่เกม กดพี่เกมกดหน้า
โอ้ระวังระวังระวัง โอเคใครร้องอีกไหม ใครจะร้อง
โอ้ถ่ายรถใหม่กับถ่ายรถใหม่ค่ะ
โอ้นี่มาแล้ว
โอ้รถใหม่
ลิงไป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 
รถใหม่เหรอ
เออ
เอาไก่ด้วย
จัดมาลูกเนี่ย จัดมา
แอบจัดมา
จัดมา
ไปเลยมาแรงสุด
นี่ฟันอย่าง
แรงหน้าซื่อๆเอากด
รถใหม่จะไปห้อยจะไปห้อย
อ่ะหน่อยมา เจ็บลบมือนะลองดู
อาจารย์บางกล้องอ่ะ
ไปแหงขึ้นไป
อาจารย์บางกล้อง
อย่าบังกล้องมาบังกล้องนี่บังกล้องนี่
มันขึ้นได้หรอก
เย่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  ทำใจแล้วขึ้นมาเลย
ตกสองรอบสามรอบไปแว่น
เข้าห้องนี่มีอะไรอยู่แม่
เปิงที่จะรถรู้ไอ้กับมันบ่ซื้อไปจะไปเมียบานุมัติน่ะ อะไรด้วยลุย
มาแหมน้อยเดียว อันนี้ถ้ามันพ้นมาตีนยำนี่ก็ได้นะถ้าพ้นขอบมานะ
แดงพอไอ้ลุงแดง
โอ้โหฟรีเลยฟืด
โหดเอาไหม
โอ้เอามา มาแล้วใจเลย มาแล้วใจเลย
ไม่ใช่
ดอก
น้องมาน้องมา
ตั้งรักไก่แต่ไก่
มาขึ้นได้นะแต่มันขึ้นไปเนี่ย
ใจเย็นมาน้องคอยกันมาสบายมาก
นี่เนาะ
ปิ๊บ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 
น้อยเดียว
เจ็บไหน
เยี่ยม
ลวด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 น้อง เฮ้ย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 
เฮ้ยน้อยเดียวน้อยเดียว
น้อยเดียวก็ได้
โอ้
เดียวไง
พอจะให้มันลวดเวลาเอาตีนทำว่ามันไหล
เวลาเราขี่ล้วนๆนี่เราต้องยังไงอ่ะ
ต้องถ่ายน้ำหนักให้ดีครับ
ต้อง balance นะ
ครับ ครับ
น้องแนน
เอาจุง
เอาลงมาสองใบ
นิ้ว
สุดเลยนะ
อยู่เฟืองเจ็ด
เอาทำเลย
อยู่เฟืองเจ็ด
โอ้
ต้องอยู่เฟืองเจ็ดนะ มันเป็นพืช
อันมันจะ
ทางที่เฟืองหกมันจะมีเกาะได้
อ๋อมันจะได้
เข้าพดยังไงจ้างมันจะมาพืชไง ใช่เหรอ
อาจารย์เบาหน่อยแล้วถ่ายน้ำหนักให้ดี
ฮะ
ถ่ายน้ำหนักให้ดีหน่อยช่วยได้เยอะครับ
ลบไปลบ
ลบหน่อยลบหน่อย อาชามาแล้วมาแล้วมาแล้ว น้อยเดียวน้อยเดียวน้อยเดียวเอ้ย เปาะบังบังบัง
บังกล้องบังกล้อง
บังบัง ขอมุมนี้ขอไล่มุมนี้ขอไล่
ขอหน่อยดาราหน้ากล้อง
กล้องมาเห็นกล้องมาเห็นบังกล้อง
ไม่รู้เรื่องว่าเดี๋ยวยังมากมายนะหน้ากล้อง
อ๋อซื่อพอดีเลยอ่ะโอ้โหเข้ากล้องอีกแล้ว ซื่อกล้องเด้ มาแล้ว
เออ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 
เอ้ยเอ้ย
อย่ามาตั้งขึ้นมาใหม่
ครับ
เอาไม้เอาไม้
ไม่เป็นไรมันลื่นไหมล่ะลื่น
มันชันเลย
คิดไหมแล้ว
โอเคมาไปยังไปยังโอเคครับผมครับ โอเค ต่อไป ต่อเลยครับต่อเลยครับคนถือหมวกเมื่อย <laughs> เมื่อยมือ
มีกิ่งไม้เล็กน้อย แล้วแม่ชกโป๊ะ
เอาไปหินเพิ่มสักสองก้อนเหรอง่ายแล้วไป <laughs> เอาไปหินเพิ่มสักสองก้อน <laughs> มีเอียงตัวด้วย มีเอียงตัวเลยเว้ย
เร็ว ต่อลีลาไว้ก่อนลูก เอาลีลาไว้ก่อนลูก
โอ้ ไปทาง
เจ้าไม้หน่อยได้ถึงได้อ้าวมาไอ้พันสุดยอดเอกมานี่เฮ้ย
อยู่ปากอยู่ปาก ชิวๆ ต่อเลยครับต่อเลย
ไอ้นี่ไอ้เหรอไอ้เหรอ ไอ้เหรอ เอาไอ้เจมส์ลืมเชื่อไอ้เจมส์บอกว่าไม่เชื่อเจมส์บอกไอ้เจมส์มา ง่าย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 ไอ้เจมส์ยาว
ส่งมาส่งมาส่งมาโอ้ย ส่งมาแห้งๆเลยครับไปจะได้ปลูกขึ้นบนง่ายครับ
ส่งแห้งเลยเอาไอ้เจมส์ลบก่อนไอ้แดงส่งแห้งเลย
ส่
เจมส์ลบก่อนแห้งแห้งเลย แห้งเลยแห้งเลย
งมาส่งมาโอ้ ชิปหลุด นานเตอะ ไอ้แหงอันนี้ก็แหงเกินชิปหลุด
มันไม่ใส่หรอมัน
เอาไปใส่กับเพิงก็มันหลุดเออ
เลิศเนี่ยสู้หรือว่าถ้ามันซี่แบบสูงนี่นะเอาไป
ใส่ไม่ช่วยได้เยอะกว่าครับใส่ช่วยได้เยอะกว่า ถ้าใส่มันมื่น
ตั้งรักใหม่ครับ
โอเคครับมาเลยครับ
เลยน้องยาว
โอเค
ลงไว้มาส่งมาเลยใจเย็นส่งเลยส่งเลยจึ๊บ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 ส่งเลย
กดหน้าหนักเลยครับน้องไว้กดตัวไปทางหน้าหนักหน่อยครับ
ดอกดีอ่ะดอกดีอ่ะ
อย่างน้อยเลย
ดอกดี
อย่างน้อยดอกเรียบ
แล้วดอกดี
โอ้เจ็บเอว โอเคไปยังไปยัง
เฮ้ยอย่างนี้สบายเลยอ่ะ
สบายสบายสบายได้อยู่ โอเค
มาแล้วลูก
<laughs> พยายามเข้ามาหมด
มาน้อยมาน้อยเอามาลง นี่ได้แต่ที่พุ่ง ตรง
นะ
ตรงตรงตรง
กดในเยอะนะครับ โอเค
โอเค
โอเคครับ <laughs>
ตรงเข้ามาเลยครับ
ส่งมาเลยส่งมาเลย ส่งมาส่งมา
เข้ามาตัด step ได้อยู่ ถ้าขึ้นมาตัด step ได้
รถเอาเกียร์ให้หมดเอาเกียร์ให้หมดเลย
เอาเลยเอาเลย
โอเคเยี่ยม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 อีกนิดนิดเดียว นิดเดียว ลง โอเค เยี่ยม
<laughs>
มันมีแห้งทรงมันต้องแห้งทรงอย่างคิวนี่
ไปเกียร์เบาหน่อยก็ได้เดี๋ยวขึ้นง่าย หลบหน่อยหลบซ้ายหน่อย
เนี่ย สเต็ปเย้
เหลือเยอะเหลือเยอะ
เหลือเยอะ รออันนี้ วายลงขนาด
พูดไปตีโอ้พูดทำตีนะพูดตีเอะไร นี่รีบหรือเปล่า ได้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 อ้าวโอเค ลงมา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 
หลบซ้ายครับ
ลงซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ครับส่งมาส่งมาส่งมา
ตรงมาเลย
กดน้ำหนักข้างหน้าเยอะๆหน่อยครับ
หน้าก้มหน้าก้มหน้า
โน้มตัวข้างหน้าหน่อยนึงครับ
น้อมตัวมาข้างหน้าหน่อย
น้ำหนักตกหลังเยอะไปหน่อยโอเคครับ
โอเคครับครับ
แหลมเลย
นี่สเต็ปสเต็ป
โน้มตัวมาโน้มตัวมาโน้มตัวมา
งอข้อศอกหน่อยหันหน่อย
ล็อกข้อศอกล็อกข้อศอก
กดหน้าลงครับกด
หน้าลงอีก
กดหน้าลงอีก
กดหน้าเห็นไหมครับ
หน่อยอีกเดียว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  ได้ละได้ละ
หลบหน่อยหลบซ้ายหน่อย
เดี๋ยวลงมา กดลงมากดหน้าลงกดหน้าลงก้มหน้าลงก้มตัวลงก้มตัวลง ก้มหน้าลงก้มหน้าลงก้มหน้าลง
งอข้อศอกนะครับงอข้อศอกโอเคครับงอข้อศอกเยอะๆหน่อย
โอเคเยี่ยม
โอเค แดงมา ต้องแห้งมันแดงต้องแห้งขึ้นตาม
มาตาม step มาตาม step กดหน้าหน่อยครับงอข้อศอกเห็นหน่อยกดเอาหัวลง
ต้องแห้ง
นั่นแหละโอ้ยละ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 จะยกเขายกหน้า อ้าวต่อ โอ้ย
อันที่สองครับ ซ้ายครับซ้ายครับ
ล้วงมาเลยควงขวามาเลย ควง
เขียวเนี่ย
ขวาครับขวา
สบายสบาย
ขวาครับเออ
มันต้องได้
เออ
โอ้
ซ้ายครับซ้าย พี่ลงซ้ายเต็มๆเลย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายครับ ขึ้นอีกโอ้ย
มาจานหนักไปหน่อยครับ
ได้จานหนักไปหน่อย
เออ
<laughs> จริงส่งมันจะดีแล้วเดี๋ยวลองหันรอบไปแล้วครับฮะแต่มีโอกาสหัน โอ้ย อาจารย์เบาๆหน่อยขึ้นง่ายนะควงมาเลย
ต้องไปหนึ่ง
ครับ
ต้องไป
ขวาเลยครับขวา
เกมต้องไปหกเลย อันเกมจะอันเกมจะเสียเข้ามามัน พอถึงที่ดันพวกเขาดันได้ละ เกมต้องไปหก
พี่เกมจะไหวไหม
กดหน้าลง
สบาย
โอเคได้อนาคต
เกมนี้
โอ้ย
ถ้าลุยขึ้นฉันต้องเดิน
เดี๋ยวขอฉีดยาขาใช่ไหม
ขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้บนนี่เป็นอันจานหกเลยถ้าอุดถึงว่านะ ถ้าอุดถึงว่าขึ้นกำนะจานหก
กดหน้าลงกดหน้าลงกดหน้าลงอย่างแงนหน้ากดหน้าลง
กดหน้าลบกดหน้าลงเยอะๆหน่อย
ขึ้นมา
เย้
เออ
ตัวอย่าง แน่นอน เสียงดังหน่อยเชียร์เชียร์
อันนี้เป็นทรายคงมันเลย
มาตรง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 
สบาย ส่งได้จังหวะละสบาย
เกปั่น มาเลยลงซ้ายด้วยครับ
พระเอกของเราพระเอกของเรา
ทิ้งขาเลย มาเลยครับปั่นมาเลย
เดี๋ยวซอยขาเลยไปเลย
กดหน้าก้มหน้าก้มหน้าเลยก้มหน้าเยอะๆเลยก้มหน้าเยอะๆเลย เออ ทำหน่อยทำหน่อย กดหน้าลงไปครับทนห่วงหลังหน่อย <laughs> เกือบไปแล้วกดหน้าเกินมันฟรี
มันนะ ไอ้ลงตรงนี้พี่เกียร์
ลงตรงนี้มันไหม
มันอยู่ครับเร็ว
<laughs> ครับ ครับ
แต่อันนี้ส่วนใหญ่ฮะ
หมดแล้ว
จานมาแล้ว
เขากองหมด
มาแล้ว เย้
ไอ้โยก